ช่วงแรกของสนทนาอู้จากกันในรายการมองเมืองเหนือเจ้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับอู้กันถึงประเด็นเกี่ยวกับการจัดงานมหกรรมวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี 2557 โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
เจ้าวันนี้อู้จ่าสองท่านด้วยกันนะเจ้ารองศาสตราจารย์ดร.อาวรณ์ โอภาสพัฒนกิจผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการแห่มท่านนะเจ้ารองศาสตราจารย์ดร.คมกฤต เล็กสกุลผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานวิจัยมหาวิทยาลัยเจียงใหม่สวัสดีทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
เจ้า
เจ้า
จะมีงานขึ้นในวันที่12ถึง14มีนาคมนี้แล้วนะเจ้า
ครับ
เจ้า
ที่มาที่เราจัดมหกรรมครั้งนี้เป็นอย่างไรเจ้า
เจ้า ปกติ ทาง
ครับ
วช.เปิ้นก็จัดการประชุมประจำปีที่กรุงเทพอยู่แล้วนะเจ้า
ครับ
ทีนี้ การเดินทางไปที่กรุงเทพก็อาจจะบ่ค่อยสะดวกกับหลายๆท่านเจ้า เปิ้นก็มีนโยบายว่าเปิ้นอยากจะสัญจรไป ต่างภูมิภาคนะเจ้า ปีที่ผ่านมานี่เปิ้นก็ไปจัดที่ อีสานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและ
เจ้า
ปีนี้แวะมาตังบ้านเฮาตังเหนือเจ้า
ตังเหนือพ่อง
ครับ
เจ้า
เจ้า
ก็น่าเป็นโอกาสดีนะเจ้าสำหรับพี่น้องประชาชนหรือว่านักวิชาการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยตัวและจะมีขึ้นที่ไหนอย่างใดเจ้า
เจ้า
ครับก็ การจัดงานนะครับก็จะมีในระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคมนะครับ 2557 นะครับสถานที่จัดงานก็จะเป็นหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็อยู่
เจ้า อ๋อสถาน
ครับ
ใกล้ๆเราเนี่ยนะครับ
เจ้าสถานที่กว้างขวาง
อืม
ครับ
เจ้า
นะเจ้าแล้ว
ครับ
เจ้า
ก็เป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยตัว
เจ้า
นะเจ้า
เจ้า
และก่อการจัดงานเตือนนี้และเจ้างานวิจัยต่างๆที่เราจะนำมาจัดแสดงนี่จะสื่อไปถึงผู้ชมหรือว่าผู้ที่สนใจได้ อย่างใดพ่องมีรูปแบบกันอย่างใด
ครับจริงๆการจัดงานเนี่ยเราก็มีหน่วยร่วมวิจัยนะครับก็จะเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับก็ประมาณ40 กว่าหน่วยงานนะครับที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับโดยที่มีประเด็นวิจัยนะครับอยู่ 4-5 ประเด็นด้วยกันนะครับผมขออนุญาตได้นำเสนอนะครับก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการวิจัยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์ความรู้แก้ไขปัญหาสังคมภาคเหนือนะครับ
เจ้า
เรื่องของการวิจัยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนภาคเหนือ
เจ้า
สู่กลุ่มประเทศ อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงและอินโดจีนนะครับ
อืม
อืมครับ
ในประเด็นที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการวิจัยเพื่อสนับสนุนการดำรงฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืนนะครับ
เจ้า
ครับ
ประเด็นที่4การวิจัยเพื่อสนับสนุนการใช้ภูมิปัญญาและวิทยาการสู่การพึ่งพาตนเองและการจัดการพื้นที่เมืองชนบทพื้นที่สูงและชายแดนภาคเหนือนะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบและกลไกบริหารเป็นภูมิคุ้มกันและการสร้างความมั่นคงของท้องถิ่นและจังหวัดภาคเหนือครับก็เป็น5 ประเด็น
อืมเจ้า
อืม
หลักๆครับ
หลายเรื่อง
ครับน่าสนใจกู้หลายประเด็นเลยนะครับ
เจ้าการนำเสนอผลงานวิจัยในเตื้อนนี้ละเจ้า
ครับ
เจ้า
เฮาจะในลักษณะไหน
จะมีหลายลักษณะนะเจ้า มีทั้งเสวนาวิชาการ
ครับ
มีจัดแสดง
ครับ
นิทรรศการ มี
กิจกรรมบนเวที
ของจริงมาโชว์มีกิจกรรมบนเวทีตัวเองเนาะ
อืม
ครับ
เจ้า
ก็ขอเพิ่มเติมท่าน
ครับ
เจ้า
ผู้ช่วยอาวรณ์นะครับก็จะเป็น ในรูปแบบของการจัดกิจกรรมอย่างที่ ท่านผู้ช่วยอาวรณ์ได้กล่าวไปเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของการจัดประชุมภาคการจัดงานภาคประชุมเนี่ยนะครับมันก็จะมี
ครับ ยังไงครับ
13 หัวข้อหลักนะครับทั้งในเรื่องของการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงความมั่นคงของรัฐนะครับการปฏิรูปการศึกษาการจัดการน้ำนะครับการจัดการพลังงานทดแทน
ครับ
เกษตรเพื่อความยั่งยืนนะครับการป้องกันโรคและการรักษาสุขภาพการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีใหม่และเทคโนโลยีที่สำคัญเพื่ออุตสาหกรรมนะครับการบริหารจัดการการท่องเที่ยวนะครับสังคมผู้สูงอายุระบบโลจิสติกส์นะครับและการปฏิรูประบบวิจัยของภาคเหนือนะครับก็จะมี 13 ธีมย่อยนะครับจากธีมหลักทั้ง5ธีมหลักนะครับ
ครับ
เจ้า
ครับ
นอกจากเรื่องของการจัดงานภาคการประชุมแล้วนะครับก็จะมีการจัดนิทรรศการนะครับจะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืมเจ้า
มีนิทรรศการไฮไลท์นะครับ
ครับ
มีนิทรรศการของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติวช.นะครับซึ่ง
เจ้า
ครับ
ก็เป็น โปรโมเตอร์หลักนะครับ
<laughs> ผู้สนับสนุนหลัก
ผู้สนับสนุนหลักนะครับแล้วก็มี
เจ้า
ครับ
นิทรรศการ 50 ปีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมี
อืม
อืม
นิทรรศการผลงานวิจัยและกิจกรรมการวิจัย
ครับ
จากหน่วยงานนะครับในระบบวิจัยภาครัฐนะครับโดยเฉพาะทางตอนเหนือของเรานะครับ
ครับ
อืมเจ้า
แล้วก็เป็นการนิทรรศการและสินค้าผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
โอ้มีสินค้ามาจำหน่ายตัวเจ้า
ใช่ครับก็มีสินค้ามาจำหน่ายด้วย
อืม
เจ้า
เป็นสินค้า
นะครับ
ครับ
ที่ได้จากงานวิจัยเฮาตัวมั้งกะเจ้า
แม่นละเจ้า
ครับ
ที่ได้มาจากการพัฒนา
เจ้า
อืม
อืม
เน้นผลผลิตที่ได้จากงานวิจัยเจ้า
เจ้าหลากหลายนะเจ้ามี
ครับ
เจ้า
ประเภทไหนอย่างใดพ่อง ทั้งอาหารสมุนไพรหรือว่าอย่างอี้เจ้า
เจ้าหลายอย่างเจ้าเจ้าเพราะว่า
อืม
อย่างที่ท่านผอ.ได้เรียนให้ทราบว่าการจัดการครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจาก พี่ๆน้องๆจากสถาบันอื่นๆ
ครับ
อื
มาร่วมงานแล้ว
อืม
ม
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง ภาครัฐเอกชนแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้า
ครับ
อืม
อืมครับ
เจ้า แล้วก็ที่อาจารย์บอกว่านิทรรศการไฮไลท์นี่คืออย่างใดเจ้า เป็น
ที่เป็นจุดเด่นเลยอะครับอาจารย์
จุดเด่น
ครับ
อยากจะเล่าว่าในส่วนของ การเสวนานี่ ที่เป็นประเด็นสำคัญจะว่าด้วยเรื่องการปฏิรูประบบวิจัยของประเทศไทย
เจ้า
มีตัวแทนของทั้งวช.สถาบันคลังสมองของชาติแล้วก็ผู้อำนวยการสกว.
เจ้า
ตระกูลสทั้งหลายรวมทั้งประธานเครือข่ายเพิ่นจะมาตัวเองเจ้าอันนี้จะได้รู้ว่าอ๋อขณะนี้การปฏิรูประบบวิจัยของเมืองไทยนี่เปลี่ยนแปลงไปจะได้แล้วพ่องเนี่ยนะเจ้า
อืม
อืม
ทำให้ งานวิจัยบ่ได้อยู่เฉพาะนักวิชาการต่ออันแต่ว่า
แม่นเจ้า
ตัว คนที่เป็นเจ้าของปัญหาก็ทำวิจัยได้ตัว
ครับ
อืม
เจ้าอันนี้
สำคัญที่สุดก็คือสามารถที่จะนำผลงานวิจัยนี้ไปต่อยอดไป
อืม
ลงสู่พื้นที่ลง ไปในสู่สังคมพัฒนาชุมชนกันต่อไป
เจ้าเจ้าคือระวังมันมีงานวิจัยหลายอย่างที่ไปรับโจทย์มาจากผู้ประกอบการ
เจ้า
ครับ
หรือภาคธุรกิจหรือตัวพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเจ้าเพราะนั้น
อืม
ครับ
ระหว่างที่ทำวิจัยนี่ผลงานมัน ความรู้ที่เกิดขึ้นมันก็แก้ปัญหาไปในตัว ปีนี้เขาจะเน้น
เจ้า
วิจัยลักษณะนี้เป็นหลัก
อืมเจ้าสามารถที่จะนำไปแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะเจ้า
อืมครับ
เจ้าเจ้า
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้ยินอาจารย์อู้ถึงนะเจ้าว่าเรามีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ ประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงตัว
อือฮึ
อันนี้จะเป็นในลักษณะใดเจ้าผลงานวิจัย
ครับ
จะ
เป็นเรื่องของการ ก่อสร้างหรือว่าการเชื่อมโยงทางด้านของโลจิสติกอะไรอย่างนี้กับเจ้า
ครับก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลจิสติกนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามที่จะเชื่อมโยงไอ้ตัวส่วนของ
ครับ
mainland เข้าด้วยกันนะครับเพื่อ
อืม
เจ้า
ให้ระบบโลจิสติก
ครับ
ของภูมิภาคนี้นะครับสามารถที่จะ
อือฮึ
ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็จะเป็นหัวข้อหนึ่ง
อืม
อืม
ในการเสวนาครับ
เจ้าเจ้า
เจ้าถ้ามีปัญหาอุปสรรคไหนก็จะสามารถแก้ไขให้
ครับ
ราบรื่นกันไป
ครับ
เจ้าเจ้า
เจ้า
ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง
เชิญ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นอกจากไอ้ตัวส่วนที่มีการจัดเสวนานะครับ นอกจากการ จัด บูธต่างๆนะครับ ก็จะมีกิจกรรมบนเวที
อืม
อืม
ระหว่างการประชุมนะ
เจ้า
อืม
ครับซึ่ง กิจกรรมบนเวทีนั้นเนี่ยนะครับก็จะมี4 วนะครับ
ยัง
เจ้า
ที่จะ
ไงครับ
รับผิดชอบร่วมกันนะครับ ที่เป็นหน่วยงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของการ แข่งประกวดสร้างแผนที่อัจฉริยะนะครับ เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม
อืม
นี่ก็จะรับผิดชอบโดย วิทยาลัยศิลปะสื่อนะครับ ก็
เจ้า
อืม
เป็นวอแรกนะครับ
ครับ
เจ้า
แล้วก็เป็นการแข่งขันรถลูกโป่งนะครับ อันนี้รับผิดชอบโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
รถลูกโป่ง
มี
รถ
เองนะ
รถลูกโป่งครับ
ลูกโป่ง
ยังไงครับอาจารย์
อืม
ก็เอาลูกโป่งมาเป็นตัวขับดันแทนที่เราจะใช้
ครับ
น้ำมันใช้เชื้อเพลิงนี่เหรอคะ
น้ำมันใช้เครื่องเพลิงอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อเจ้า
อ๋อครับ
ก็แข่งกันดูว่าระยะทางของใครจะได้ไปได้ไกลนะครับ
ไกลกว่ากัน
<chuckles> รถจะไปด้วยลูกโป่งเนี่ยนะครับอ๋อ
ก็ใช้ ใช่ครับก็ใช้แรงลมนะครับในการที่จะขับเคลื่อนรถนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการแสดงนะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ รับผิดชอบโดยคณะวิทยาศาสตร์
อืม
เจ้า
นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการแสดง ของคณะวิจิตรศิลป์นะครับ ก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องของ Edutainment นะครับ Nero ลานานะครับก็จะเป็นการนำเสนอวิวัฒนาการทางดนตรีและ
อือฮึ
อืม
นาฏศิลป์ล้านนาจากอดีตถึงปัจจุบันครับ
เจ้า โอ้จัดม่วนเลย
เจ้า
อืมครับ
ครับ
วิจิตรศิลป์นี่เปิ้นมีจื้อเนาะ
ครับ
เจ้า
เป็นภาคบันเทิงที่มาช่วยในงานตัวเหมือนกัน
เจ้าเจ้า
ครับ
<laughs>
อืม
ขอเจิญ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เพราะว่ามีประเด็นที่ว่าด้วยเรื่อง การใส่ใจผู้สูงอายุโดยนะเจ้าในงานนี้เจ้า
อืม จัดดีเลยนะเจ้า
ครับ
เจ้า
งานเริ่มวันที่ 12 ตั้งแต่เจ้าเลยกะเจ้าถึงเมื่อใด
ครับงานก็เริ่มตั้งแต่เช้าวันที่ 12 นะครับเป็นพิธี
เจ้า
ครับ
เปิดนะครับก็
เจ้า
มี การประชุมครับท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่ามาร่วมในงานประชุมนะครับแล้ว
ท่านผู้ว่า จะมาเป็นประธานเปิดให้ค่ะ
เจ้า
ก็ดำเนินการจนถึงวันที่
อืมครับ
14 นะครับก็จะเป็นวันปิดนะครับ
ใช่ใช่
ถึงกี่โมงเจ้าที่หอประชุม การจัดงาน
จะประมาณสักบ่ายโมงนะครับก็จะสิ้นสุดบ่ายโมงวันที่ 14 นะครับ
14ค่ะเจ้าเจ้า
อ๋อเจ้า
ครับ
ก็สามารถที่จะไปร่วมงานได้ในแต่ละวันซึ่งก็จะมี เนื้อหาในเจ้าที่ แบ่งแยกแต่แบ่งกันไปในแต่ละวัน
ในแต่ละวันก็จะมีห้องที่ถ้าเป็นเสวนานี่จะมี3ห้องหลักพร้อมๆกันเลย
เจ้า
หลายๆเรื่องเราสามารถเลือกเข้าห้องไหนก็ได้ใน
ครับ
อืม
เวลาเดียวกัน
เจ้า
เจ้า
กลุ่มเป้าหมายนี่เราต้องการให้
อืม
ทางหน่วยงานไหนหรือว่าองค์กรใดที่จะไปร่วมงานนักๆเจ้าหรือพี่น้องประชาชนที่สนใจไปร่วมงานได้เลย
มาได้เลยเจ้า
ครับก็จริงๆมีทั้งนักวิจัยนะครับ
มาได้เลย เจ้า
ครับ
นักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยนะครับ ในภาคเหนือนะครับรวมถึงน้องๆนักเรียนนะครับที่จริงๆ
ใช่ ค่ะ
ครับ
เป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็จะมี
เจ้า
อืม
พอมีเวลาที่จะไปเยี่ยมชมงานนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เจ้า
ครับ
ที่อยากชวนเป็นพิเศษก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนาะเพราะว่า
เจ้า
ครับ
เปิ้นเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเพราะฉะนั้นถ้าเปิ้นมาแอวงานนี้เปิ้นก็จะได้
อืม
ตัวอย่างหลายๆเรื่องเข้า ปิ๊กไปทำงานนะเจ้าเช่น
อืมเจ้า
ทิศทางพลังงานทดแทน ความหลากหลายทางชีวภาพเฮาอย่างใดคือบ้านเฮาที่มีความพร้อมทางด้านท่องเที่ยว
อืม
สามารถจัดการท่องเที่ยวได้เจ้า การจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน
อืมเจ้า ก็สามารถที่จะมาดูและนำเอางานวิจัยนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยมั้งกะ
ครับ
แม่ละเจ้าแม่ละเจ้า
เจ้า ก็คือ
ครับ
อยากให้มา
จริงๆแล้วก็
<laughs> นักๆเจ้า
อืม แล้วก็สามารถที่จะติดต่อได้ในงานเลยสำหรับงานทางวิชาการนี้
อืม
เจ้าไป
หรือว่าหลังจากนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ทางมหาวิทยาลัย
มี
จริงๆเราสามารถที่จะลงทะเบียนได้ก่อนนะครับก็
เจ้าเจ้า
ครับ
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับจริงๆก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับที่ RRE 2014 นะครับก็คือ Regional Research Expo นะครับ
เจ้า
ครับ
RRE 2014 นะครับ .in.cmu.ac.th นะครับนี่
ครับ
เจ้า
ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับ
อืม
เจ้า
มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
เจ้า
พอดีมันเกี่ยวข้องนะครับ
อาจารย์ ครับ
ก็คือเรื่องประเด็นของวันที่ 13 นะครับก็เป็น 13 มีนานะครับจริงๆแล้วก็เป็นวันช้างไทยด้วย
ครับ
เจ้า
นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการจัดงาน Research Expo เนี่ยก็จะมีบูธที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ช้างนะครับ
ช้าง
ครับ
ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของมช.ด้วยนะครับแล้วก็
เจ้า
มีนิทรรศการว่ามช.ได้ทำอะไรเกี่ยวกับช้างบ้างนะครับอัน
ครับ
อืม
นั้นก็จะเป็นอีกหนึ่ง บูธนะครับที่ทางเราน่าจะเข้าไปดูกันนะครับ
อือฮึเจ้า
อืม
เจ้า
ครับ
ก็ในโอกาสนี้ช่วงท้ายขอทั้งสองท่านได้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะเจ้าไปร่วมงานตัวรวมถึงประโยชน์ที่จะได้รับในการร่วมงานในครั้งนี้เจ้าเชิญชวนเลยเจ้า
เจ้า อย่างที่เรียนตะกี้ว่า อยากให้ พี่น้องจากองค์กรส่วนท้องถิ่นเข้ามาแอวงานนักๆนะเจ้าเพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่าถ้าเป็นนักวิชาการนี่เปิ้นมาอยู่แล้วนักศึกษาก็มาอยู่แล้วนะเจ้าแล้วก็ภาคประชาชนที่คิดว่าอยากจะเห็นตัวอย่างของชุมชนอื่นๆที่เปิ้นได้ใช้งานวิจัยเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาอยากชวนมาแอวงานนี้เจ้า
เจ้า
ครับ
ก็ นอกจากงานวิจัยแล้วนะครับก็จะมี
จะมีอันนี้
ตลาดวัฒนธรรมนะครับตลาดวัฒนธรรมนะครับก็ขอเชิญ
ครับ
มาเที่ยวที่ตลาดวัฒนธรรมด้วยนะครับหลังจากที่ดูงานวิจัยเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เจ้า
เจ้า
อืม
ในตลาดนี่จะมีอย่างพ่องเจ้าอาจารย์
ก็จะมีทั้งในส่วนของ สินค้าโอท็อปนะครับแล้วก็
เจ้า
ครับ
จะมี สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
ซื้อหากินกันได้ในงานท่าน
อืม
ใช่ใช่เจ้าเจ้า
เลย นะเจ้า
ครับ
เจ้า
ก็มีความหลากหลายที่จะเกิดขึ้นนะเจ้าณหอประชุมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่
เจ้า
12-14 มีนาคมนี้กับงานมหกรรมวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี 2557 ของมหาวิทยาลัยเจียงใหม่วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะเจ้า
ครับ
เจ้า
ที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในรายการ
ยินดีครับ
ยินดี
ยินดี
ขอบคุณครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้า ยังมีแหมนึ่งงานนะเจ้าที่เราจะได้อู้จ๋าเชิญชวนประชาสัมพันธ์การเดียวปิกมานะเจ้าในช่วงสนทนาช่วงสุดท้ายเจ้า
แอวกว้านพะเยางานประเพณี